ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะกิจกรรมส่งท้ายปีของฟรีมีในโลกกับ OverTopup นะฮะเพียงแค่คุณมียอดเติมขั้นต่ำเนี่ย200 บาทก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับผมรางวัลใหญ่ก็คือ PS5 Spider-Man 2 Edition นะครับผมแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาทนะครับผมลิงก์กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Theo Hernández นะครับผมตัวล่าสุดจะเป็นตัวคริสต์มาสนะเดี๋ยวหาตัวที่ดีที่สุดก่อนละกันนะครับผม Theo เนี่ยเป็นสไตล์เดียวกันหมดเลยก็คือเป็นแบ็กจอมทำประตูเป็นแบ็กที่วิ่งขึ้นสอดเข้าหาโกเพื่อทำประตูนะไม่มีตัว Showtime นะ ไม่เคยมี Showtime มีตัวที่อยู่ในแพ็ค นะครับผมเตโอส่วนใหญ่ก็ 94 95 96 ประมาณนั้น นะครับผม standard 93 standard 93เทียบกับตัวแพ็คนี้แล้วกันแพ็คโคนบูทแล้วกันนะครับผมเตโอ โอ้โห standard แม่ ก็พอมีทีเด็ดนะ แต่มันก็ไม่ใช่ทีเด็ดที่ จะพึ่งพาได้สักเท่าไหร่ นะตัว 95 ดีกว่านะครับผมตัว 97 ตัว 97 นี่โอ้โห100เนี่ย กินขาด กินขาดแต่สุดท้ายบูทแล้วเนี่ยตอนนี้ 99 เหมือนกันนะ ตรงนี้จะได้ 99 เหมือนกันเพราะว่า มันบวก 2 ไงอันนี้มันตันแล้ว นะฮะแต่ speed ต้นโอ้โห ตัว 97 ดีกว่าแบบเยอะเลยอะ แบบเยอะเลยอะตัว Fan Choice 95โอ้97 ดีกว่า ตัวแพ็คอิตาลี97 ดีกว่า แต่ก็ ก็ดีกว่านะเอาจริงก็7ดีกว่านะดูดิ stamina balance พลังการยิง speed ต้นถึง speed มันจะเท่ากันก็เถอะนะครับแต่เตโอเนี่ยเป็นตัวที่วิ่งไวอยู่แล้ว นะวิ่งไวอยู่แล้วโอเค ตัวแพ็คฝรั่งเศส ตอนนี้ก็7เวอร์ชันนี้ดีสุดว่ะ ขาดเลยว่ะ ขาดเลยว่ะ ตัว AC 96ขาดเหมือนกัน ขาดเหมือนกันขาด speed ต้นนะแต่นี้ก็ได้เกมรุกอยู่นะแต่สู้ตัว 97 ไม่ได้ ตัวแพ็ค ของอิตาลีเก่าโว้ โว้โว้ได้จับสกอร์นะ ได้จับสกอร์ได้ speed ต้นนะ ได้จับสกอร์ได้ speed ต้นนะ ไม่นะก็แต่เสียพลังการยิงเสียโอ้โหเสียเยอะเกิน เสียเยอะเกินโอเคก็จะเหลือแค่พวก feature เขียวแหละ feature เขียว feature ทีมชาติ ไอ้พวกนี้มันจะได้ความหลากหลายนะ ต้องทำใจเห็นไหม ต้องทำใจจริงว่ามันได้ความหลากหลายจริง นะแต่ speed เนี่ยโอ้ยไม่ได้เลยว่ะ อุ้ย หลากหลายก็จริง หลากหลายก็จริงแต่ก็ แต่ก็ตัวที่เป็นสีฟ้าเนี่ยลบเยอะ นะทั้ง speed ต้นทั้งพลังการยิง ทั้ง stamina แต่มันจะได้ครองบอลได้จ่ายบอลได้จบสกอร์ที่ดีกว่าคือหลากหลายความหลากหลายมันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวนะลองเทียบที่เป็นพวกนี้ด้วยกันสิ อันนี้อย่างเงี้ย ถามว่าไม่ง่ายเหรอ ได้เกมรุกทีมชาติได้เกมรุกได้เลี้ยงบอลได้จบสกอร์ ได้ความเร็วได้ speed ต้นโอ้โห โอ้โห speed กับความเร็ว speed ต้นกับตัวนี้ เอาไงตัวนี้เร็วกว่าเลี้ยงบอลดีกว่า ตัวนี้ หาช่องดีกว่าจบสกอร์ดีกว่า speed ต้นดีกว่า แล้วนี้ได้เกมรับด้วยโอ้โหสูสีว่ะ ส่งเวอร์ชันนี้สูสีแต่เตโอเนี่ยนะ เกมรุก เลี้ยงบอล โอ้โห ส่งเวอร์ชันนี้ยิงเท่ากันเลยนะ ดีคนละแบบว่ะอันนี้ได้เลี้ยงบอลได้ความเร็ว นะฮะเลี้ยงบอลได้ความได้เกมรับอีกต่างหากตัวนี้ได้เกมรุกได้จบสกอร์ได้ speed ต้น สูสีนะครับผมสองเวอร์ชันนี้สูสีกัน นะแล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้จะได้สองสั้นได้เปิดบอล แต่เสียเลี้ยงบอลกับเกมรับ สูสีว่ะ สูสีกันเกินฟีเจอร์ นะฮะ ได้สองสั้นได้เปิดบอลได้ speed ด้วยนะ ได้ speed ด้วยนะ นะครับผม แต่ถ้าไปเทียบกับตัว97เวอร์ชันนี้ โอ้โหแต่3เวอร์ชันเนี้ยอยู่ที่คนจะเลือกใช้เลยอ่ะ ดีคนละแบบ ดีคนละแบบนะถ้าเป็นเวอร์ชันนี้ได้จ่ายบอล นะได้จ่ายบอลเวอร์ชันนี้จะได้ เกมรุกได้จบสกอร์ได้ speed ต้นนะเวอร์ชันนี้จะได้ ได้เลี้ยงบอล ได้เลี้ยงบอลได้เกมรับ นะครับผม สูสี นะครับผม ตัวนี้จะได้เลี้ยงบอลดีคนละแบบ ดีคนละแบบ3เวอร์ชันนี้นะครับผมแต่สุดท้ายแล้ว ตัวที่ดีที่สุดก็คือตัวนี้อยู่ดี เพราะว่าอะไร คือความหลากหลายมันสู้ตัวฟีเจอร์พวกนี้ไม่ได้หรอกแต่มันเด่นตรงที่ว่านี่เลย คือเด่นเฉพาะทางเลยนะครับผมนะเด่นเฉพาะทางที่แบบห่างกันเกิน ห่างกันเกินนะครับผมโอเคเห็นไหมโอ้ความเร็วคือชัดเจนนะครับผมแต่ความหลากหลายสู้ตัวพวกนี้ไม่ได้ นะฮะ แต่สุดท้ายแล้วเตโอมันก็เรื่องความเร็วจริงแหละนะครับผมโอเคตัวที่ดีที่สุดก็คือ ตัว97ตัวนี้นะครับผมแต่ตัวฟีเจอร์เขียว3เวอร์ชันเนี้ย น่าเล่นนะ น่าเล่นนะตัวล่าสุดจะเป็นตัวคริสต์มาสนะ คริสต์มาส96ดูสิว่าจะมีทีเด็ดตรงไหนเฮ้ย ได้เปิดบอลนะ ได้เปิดบอลที่ดีกว่านะ ความเร็วเหรอ ความเร็วเดี๋ยวเท่ากันเนี่ย speed เท่ากันถ้า boost แล้วนะแต่ speed ต้นเนี่ยสู้ตัว97ไม่ได้พลังงานยิงสู้ไม่ได้ balance สู้ไม่ได้ stamina สู้ไม่ได้เอาง่ายๆตัว97ดีกว่า <laughs> แต่ตอนนี้ได้เปิดบอล หลักๆได้เปิดบอลเดี๋ยวดูซิ มีตัวไหนเปิดบอลโอ้โห ว่าเป็นทีเด็ดก็ไม่เชิงว่ะ ไม่บวกเลยครับผมแต่ก็ยังได้ความเร็วอยู่ ยังได้ความเร็วอยู่นะเอาง่าย3เวอร์ชันเนี่ยมันไม่เหมือนเพื่อน นะครับผมมันไม่เหมือนเพื่อน โอเค เลี้ยงบอลดีกว่า ครองบอลดีกว่าจ่ายบอลดีกว่า speed ดีกว่า stamina เกมเราดีกว่าโอเคดูดีอยู่นะ ดูดีอยู่นะ96เหมือนกันล่ะ96เหมือนกันได้เปิดบอลจริงดูดิได้เปิดบอลเวอร์ชันนี้ได้เปิดบอลที่โอเคอยู่นะ ครับผม โอเคอยู่นะ เปิดบอลเห็นไหมเปิดบอลเกมรุก นะได้ speed ต้นโอเคดีกว่าตัวนี้อยู่นะเอาง่ายคือถ้าเทียบกับตัว96ด้วยกันเนี่ย มันก็สูสีกันแหละ นะครับผมแต่มันได้เปิดบอล นะได้เปิดบอลเสียเกมรุกอย่างอื่นเท่ากันหมดเลย นะที่เป็น96เหมือนกันนะ94คือมันไม่ติดอยู่แหละไม่ได้อยู่แล้ว นะ ที่เป็น96เหมือนกันเห็นไหมได้เปิดบอลว่ะ ได้เปิดบอลว่ะเวอร์ชันนี้ นะได้เปิดบอลบวก3นะครับผม95ล่ะพอสูสีกันไหม ได้เปิดบอลได้เกมรุกเฮ้ยดีนะ ดีนะอาจจะถ้าเป็น96ด้วยกันเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบดีกว่ากันหรอกแต่มันก็พอมีทีเด็ดบ้างนะครับผมพอมีทีเด็ดบ้าง นะโอเคได้เปิดบอลเห็นไหมได้เปิดแต่สุดท้ายความเร็วก็ยัง99อยู่นะ ความเร็วยัง99อยู่ นะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับเตอูนะครับผมก็ยังพอมีทีเด็ดนะครับผมยังพอมีทีเด็ดก็คือการเปิดบอล นะแต่ถ้าตัวที่ดีสุดก็คือตัวฝรั่งเศสตัวนี้ที่อยู่ใน Epic นะครับผมอันนี้ดีจริง ดีจริง speed ต้นพลังการยิง stamina ได้หมดเลยนะแต่ตัวนี้ก็ใช้เล่นนะ ความเร็วสุดท้ายก็99อยู่ดีแต่ speed ต้นอาจจะสู้ตัวนี้ไม่ได้แค่นั้นเองนะครับผม มีดีที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเปิดบอลบวก3นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.